จิตใจที่จะเป็นมงคลแก่ตัวเองมันมีน้อยมาก ที่จะเป็นอัปมงคลทำลายตัวเอง นี่เรียกว่ามีมาก ที่จะเป็นมงคลแก่ตนมีน้อย วันนี้ท่านทั้งหลายได้มาทุกทิศทุกทาง <coughs> จิตเป็นมงคลมาตั้งแต่เริ่มแรก ที่คิดเรื่องเกี่ยวกับการกฐิน เอาการกฐินนี่ก็มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเรา ก็เป็นวันที่รวมของประชาชนทั้งหลาย ผู้ มีความรักใคร่ใกล้ชิดต่ออรรถต่อธรรมต่อพุทธศาสนา เราว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งแล้ววันนี้ มีพระท่านก็นำหน้ามาโดยลำดับทางวัดก็มีหลวงตาเป็นหัวหน้า มา <coughs> ท่านทั้งหลายได้มาสละสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มแรกจากเจตนาที่แรกที่ได้ รับทราบข่าวบุญข่าวกุศล จิตใจก็ประวัติกับบุญกับกุศลก็ประวัติกับธรรมเรื่อยมาจนกระทั่งป่านนี้ และว่าจิตใจของเราเป็นมงคลทั่วหน้ากัน <coughs> การคิด ทางด้านจิตใจเป็นมงคลได้แก่อรรถแก่ธรรมนี้คิดได้ยากนะ แม้แต่ไล่เขาทางโยกมบางทีก็ทะเลทลายออกนอกทางโยกม ไล่เขาทางโยกมมันนี่มันตะเลิดออกนอกนู่นมันไม่ได้ไปทางโยกมนะ ถ้า เกี่ยวกับเรื่องบอลไม่ต้องไล่มันวิ่งใส่กันปุ๊บเลย มองไปที่ไหน ก้มหน้าก้มตาดูนั่นดูนี่แล้วดูอะไรละโอ้ยหมอนขาดดูหมอน เยียบหมอนไปว่า หันเข้ามาข้างหลังก็ดูก็เสื่อขาด ไม่จะกินกับนอนใช่ไม่ได้นะ <coughs> ไม่ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ อันนี้ <coughs> เป็นธรรมที่เลิศเลอที่สุดแล้วในโลกนี้ พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิศเลอสุดยอด ผู้เป็นเจ้าของศาสนานั่นคือศาสดาองค์เอกของเรา ได้ พยายามทรงบำเพ็ญมากว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาไม่ทราบว่ากี่กับกี่กัน แต่พอสำเร็จเป็นศาสดาองค์เอกขึ้นมาแล้วยังท้อพระทัย ไม่อยากสั่งสอนสัตว์โลกเลยเพราะความลำบากลำบนที่ทรงบำเพ็ญมานี้ พระดารารับไม่ได้เลย และน้ำหนักแห่งการความลำบากลำบนนี้ มันเลยหนักมากยิ่งกว่าการที่จะได้รับสั่งสอนสัตว์โลกได้อีกเพราะว่าหนักมาก เลยท้อพระทัยในการที่จะสั่งสอนสัตว์โลกต่อไป นี่คือความลำบากของพระพุทธเจ้า ท่านลำบาก การสอน การตรัสรู้มาแล้วก็ลำบากในการที่จะสอนสัตว์ เพราะการสอนสัตว์นี่มันสอนยากมากนะ แม้แต่พระองค์เองที่จะได้มาเป็นศาสดาสอนโลกก็ยากแสนยาก จึงได้ปรากฏมาเป็นศาสดาเป็นพุทธศาสนาเรียกว่าธรรมสอนโลก นี่พวกเราทั้งหลายเกิดมาในท่ามกลางแห่งพุทธศาสนาซึ่งเป็น สถานที่เลิศเลอแห่งธรรมสถิตอยู่แล้ว วันนี้จึงไม่เสียท่าเสียทางเสียเวลา อุตสาห์พยายามมาตั้งแต่ได้ทราบข่าวว่าวันนี้จะมีทอดกฐินทางด้านทางนี้และมีครูอาจารย์องค์นั้นองค์นี้จะนำไป บำเพ็ญกองการกุศลก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากันว่าด้วยความเต็มอกเต็มใจ จิตประวัติอยู่กับอรรถกับธรรมประวัติอยู่กับกองการกุศลอยู่ตลอดมาจนกระทั่งถึงมาบัดนี้ ก็เรียกว่ามาถือแล้วขึ้นเวที ฟังอรรถฟังธรรมอย่าให้กิเลสมันลากไปนะถ้ามาถึงวัดแล้วก็คิดถึงบ้านถึงเรือน คิดถึงพ่อบ้านแม่แม่บ้านคันกลับไปแล้วไปทะเลาะกันใช้ไม่ได้นะ เรามาถึงนี่เราเป็นที่ปีติยินดี ครูบาอาจารย์เราก็ได้เห็นและท่านและองค์เต็มไปหมดเลย หัวหน้าก็คือหลวงตาบัวอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะได้นำธรรมมาสอนพี่น้องทั้งหลายนี่ก็เรียกว่าเรารอดตายนะพูดให้ฟังชัดๆเสียในชาตินี้ภพนี้จะเป็นภพสุดท้ายเป็นภพล้างสมมติ ในการเวียนว่ายตายเกิดของเราไปโดยสิ้นเชิงในชาติเดียวกันนี้เปิดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ทั้งนี้เพราะการตะเกียกตะกายบำเพ็ญมายากแสนยากทีเดียว ลำบากลำบนแสนทนที่จะได้มา เดินจงกรมก็ไม่ได้โซซัดโซเซ มันกิเลสมันลากออกจากทางจงกรมเลยสิ มันไม่ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติความงามคุณงามความดีอะไร อันนี้เราพร้อมแล้วทุกคน ได้มาฟังอรรถฟังธรรม มีจตุปัจจัยไทยทานบ้างน้อยก็ได้มาเสียสละ การที่ได้สมบัติเกิดทองมานั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะหามาแทบล้มแทบตายทุกคนทุกคนกว่าจะได้มา เสียสละสมบัติมีค่าที่หวงแหนที่สุด ก็ได้ต่างคนต่างและอุตสาห์พยายามบึกบืนแย่งความตนีถี่เหนียวออกมาสร้างเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณมหาคุณ เพื่อจะนำเราออกจาก <coughs> กองมูดกองคูดกอง กิเลสตัณหากองฟืนกองไฟให้หลุดพ้นไปโดยลำดับเพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลนี้ นี่เราได้ทำสมใจเราแล้ววันนี้นะ ก็พอใจหลวงตาก็อนุโมทนากับพี่น้องทั้งหลายล่ะ นี่ก่อนที่จะได้มาสอนโลกนี่หลวงตาก็รอดตายเหมือนกันนะไม่ใช่ธรรมดานะ เอาจน จะเป็นจะตายจริงๆไม่ได้นึกว่าจะได้มาเป็นครูเป็นอาจารย์สอนโลกอย่างขณะนี้เลยนะ เพราะความยากความลำบากในการบำเพ็ญเพียร ฆ่ากิเลสตัวขี้เกียจขี้คร้านท้อแท้อ่อนแอไม่เอาไหนแล้วล่ะ ลงได้ก็ขยับความเพียรเข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ นี่เราออกบวชตั้งแต่ อายุได้20 ปีกับ9 เดือนใช่ ออกบวชตั้งแต่อายุ20 ปีกับ9 เดือนตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้บวช วันที่12 พฤษภาคม 2477นี่มาถึงวันนี้เป็น70 กว่าปี นี่ตะเกียกตะกายว่าอย่างนี้แหละ ล้มลุกคลุกคลานก็ทนเอาทนเอา เรียนหนังสือก็ท่านเหมือนเราเราเหมือนท่าน ไม่ได้ว่ายากว่าลำบากอะไรนักล่ะแต่ออกทางด้านภาวนานี่สำคัญมากทีเดียวนะ คือขนาดล้มลุกคลุกคลานหนักมากจริงๆคือกิเลสมันไม่ยอมตัวการศึกษาเราเรียนธรรมดามันก็ ไม่เห็นยุ่งเห็นยากอะไรยังไม่ได้ออกจากตาข่ายของวัน ทีนี้พออยู่จากการเรียนแล้วทีนี้จะขึ้นเวทีฟัดกับกิเลสตอนนี้ตอนหนักมากที่สุดเลย หนักมากที่ตรงนี้แหละอุตส่าห์พยายามบึกบืนว่า ตั้งแต่ออกปฏิบัติไปเวลา9 ปีนี่ เรียนหนังสืออยู่7 ปี พอหยุดจากการเรียนแล้วก็โดดเข้าหาหลวงปู่มั่นเรา พอเข้าไปถึงท่านก็ แทนอย่าง เต็มพระทัยท่านเต็มหัวใจของท่านนั่นแหละ เราก็ไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มหัวใจของเราที่มุ่งมั่นต่ออรรถต่อธรรมของท่าน เวลาไปท่านก็แผ่ตรงอย่างเต็มเหนี่ยวสมใจของเราที่มีความมุ่งมั่นต่อท่าน เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกันนั่นแหละตั้งแต่วันนั้นมา พอได้ฟังอรรถฟังธรรมของครูอาจารย์คือท่านอาจารย์มั่นเป็นต้นแล้วกลับมาที่พักถามตัวเองเลย เป็นยังไงวันนี้สมใจไหม มาหาท่านก็มาด้วยความมุ่งมั่นเต็มหัวใจถ้าฟังแล้วทำอรรถธรรมของท่านก็สมใจหาที่ต้องติไม่ได้ที่มีข้อขัดข้องอยู่คือว่าเราจะปฏิบัติอย่างไร ตั้งแต่นี้ต่อไป ธรรมก็ถึงใจ ธรรมะของท่านที่แสดงออกมาก็สมใจสมใจถึงใจทุกอย่าง ทีนี้เราจะเป็นยังไง ฟังธรรมของท่านที่ถึงใจตลอดเลยจนกระทั่งจบธรรม ออกว่าจาก กุฏิศาลาเล็กของท่านแล้ว ไปที่พักของเจ้าของ ไปก็ตั้งปัญหาถามเจ้าของละ <coughs> ที่ได้ฟังธรรมะของท่านอย่างสมใจ <coughs> กับเจตนาที่มุ่งมั่น ต่อท่าน <coughs> เป็นองค์ฝากเป็นฝากตายเมื่อว่าถึงท่านเทศแล้วเป็นยังไง ทางที่บอกว่าถึงใจแล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรต่อนนี้ไปวะ เราบอกที่นี่อยู่เลยในหัวใจเนี่ยมันเด็ดมากนะ <coughs> พอฟังธรรมท่านแล้วกันเวลาตอบออกมานี่เอาตายเท่านั้นแหละว่า ทางธรรมท่านไม่มีที่ต้องตีแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่างท่านทุ่มมาให้เราหมดแล้วเราฟังถึงใจเราถึงใจ ท่านหรือเปล่าท่านเมตตาเต็มที่แล้วสงสัยแต่สำหรับเราเป็นยังไงทางนี้ก็ตอบกันขึ้นมาทันทีเลยว่าต้องตายเท่านั้นว่า ไม่ตายจะให้กิเลสพัง ลงจากหัวใจไม่มีอะไรเหลือเลยภายในใจ อย่างอื่นไม่มีทางออก มีทางออกอย่างเดียวตั้งแต่กิเลสต้องหงายม้วนเสือ เราถึงจะลงจากเวทีถ้ากิเลสมันเก่งกว่าเราก็ให้มันอยู่บนเวทีเราสู้กิเลสไม่ได้ให้ตกบนเวทีเลยเอากันตั้งแต่บัดนั้นมา นั่นแหละการปฏิบัติจึงเอาจริงเอาจังมากทีเดียวเพราะนิสัยนี้เป็นนิสัยจริงจังมากนะไม่ใช่เราหลอกเลยถ้าเวลาเล่นเล่นกับหมาก็ได้แต่เวลามาเอาจริงเอาจังกับผู้กับคนนี้ต้องหนักแน่นทีเดียว ในการแนะนำสั่งสอนก็หนักแน่น <coughs> จากนั้นมาแล้วก็ออกแล้วสิ ออกปฏิบัติฟังธรรมะท่านอย่างถึงใจแล้วก็ออกปฏิบัติโดยคนเดียวเท่านั้นแหละ ไม่เอาใครไปเป็นหมู่เป็นเพื่อนเลยเดินจงกรมไปที่ไหนเดินจากบ้านนี่ไปบ้านได้ไหมไม่แต่เดินจงกรมรักษาไปภาวนาไปตลอดทางนั่น ไม่เอาใครไปด้วยมันเป็นน้ำไหลบ่า มีองค์หนึ่งสององค์ก็ไหลบ่าไปภาษาองค์สี่องค์ไม่เป็นท่า ต้องไปคนเดียวเอาไปแล้วก็เป็นกัน ก็ซัดกันเลยแหละเรา <coughs> เอาฟาดลงไปแต่ก็ดี หยุดแล้วเหรอ โอ้ เลยลืมคำพูดแล้วแหละลืมแล้ว เพราะว่าใครดีให้อยู่ ใคร ไม่ดีให้ฟังเวที ตั้งแต่ขณะฟังธรรมท่านหลวงตา หลวงปู่มั่นแล้วออกปฏิบัติคนเดียวเท่านั้นไม่เอาใครไปด้วยเลย คนเดียวท่านก็เสริมด้วยนะ ถ้าถามว่าจะไปทางไหนอนุญาตให้ไป แล้วว่าคิดว่าทางนี้คิดว่าจะไปทางนั้นทางนั้นดีนะเดี๋ยวนี้ผมไปแล้วดี ให้ไปนะแล้วก็ย้อนมาถามแล้วจะไปกี่องค์ไปองค์เดียวบอกไปองค์เดียวขึ้นเลยทันทีเลยเอาถ้ามาหายไปองค์เดียวนะใครจะไปยุ่งท่านนะนั่น ให้ไปองค์เดียวตั้งแต่นั้นมาละออกปฏิบัติจึงออกด้วย โดดเดียวคนเดียว เดินจงกรม ไปหมู่บ้านใดไปป่า ไหนเขาลูกใดก็มีแต่เดินจงกรมจนกระทั่งถึงที่พักไม่ให้เผลอ ตั้งความภาคความเพียรมาจากเต็มเดี่ยวเต็มเดี่ยวตลอดมาเลย ความเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดไม่ให้อ่อนได้ละเอากันจากเต็มเดี่ยว อันนี้ก็ฟาดอยู่ถึง9 ปีนี่ ตั้งแต่ออกจากหลวงปู่มั่นไปแล้วฟาดอยู่ถึง9 ปี ฟาดกับกิเลสเอากิเลสดีให้กิเลสอยู่บนเวทีถ้าเราไม่ดีให้ตกเวทีไปเลยให้กิเลสกุศลาหาตัวเราตัวมันก็โง่ได้ ซัดกันตลอดไปเวลา9 ปี นี่เอาอย่างผีถึงพริกถึงขิงละไม่มีถอย ถ้าถึง9 ปีขอสรุปความมาเลยปีที่9ผ่านไปเรียบร้อยแล้วกิเลสพังทลายลงจากหัวใจสว่างจ้าขึ้นมาหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์เราไม่ได้ลืมนะ วัดดอยธรรมเจดีย์เป็นวัดที่ฝังลึกในหัวใจเราว่าทีเดียว ไปได้ของแปลกประหลาดอัศจรรย์ทีไรเมื่อจะได้อยู่ที่วัดดอยธรรมเจดีย์จนสะดุดใจตลอด พอไปถึงปั๊บ สถานที่เรากับธรรมเจอกันเจอที่ตรงไหนตรงไหนมันจะวิ่งถึงกันทันทีทันที พอไปถึงจะขึ้นบนเขาเลย แต่ก่อนมันยังหนุ่มน้อยนะขั้นต่อมามันไปไม่ไหวก็เลยอยู่ที่ศาลาข้างล่างขึ้นข้างบนไปได้ นี่เอาขนาดนั้นละเอาจริงเอาจัง เอาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่บทสุดท้ายที่จะคว่ำวัฏจิตวัฏจักรความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงการเกิดการตายทับถมกันนี้มาวิยุติในวัดดอยธรรมเจดีย์ เวลา5 ทุ่มพอดี วันที่15 พฤษภาคม 2493 เวลา5 ทุ่มพอดีหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์เราไม่ได้ลืมสักกี่สักทีนะ นี่เป็นฟ้าดินถล่มที่นั่นละ พอฟ้าดินถล่มที่เราไม่เคยเห็นนะเพราะเกิดมาก็ไม่เคยคาดเคยหมายว่าสวรรค์เป็นยังไง พรหมโลกเป็นยังไงนิพพานเป็นยังไง เราก็ไม่เคยรู้เคยเห็นมีแต่คาดแต่หมายไปอย่างนั้นแต่ในคืนวันนั้นพูดให้มันชัดเจนเนี่ย เป็น <coughs> อยู่หลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ เวลา5 ทุ่มเป่งเลยนะ นั่นตอน5 ทุ่มเป่งวันที่15เดือนพฤษภา 2493นั่นแหละ ตอนที่ฟ้าดินถล่มในตอนนั้น พอฟ้าดินถล่มนี่ตัวนี่พุ่งขึ้น <coughs> บนอากาศเลยมันขึ้นไปได้ยังไงฟังที่ละ มาอวดท่านทั้งหลายเหลือ มันนั่งอยู่ธรรมดานี่แหละ ร่างกายของเรานี่มันพุ่งขึ้นมันขึ้นไปได้ยังไงเราเองก็อัศจรรย์เองนะ พอพุ่งขึ้นไป ลงมาแล้วนี่มันสั่นไปหมดในร่างกายตัวสั่น เหมือนโลกธาตุที่คว่ำหมดเลยสว่างจ้าขึ้นมาครอบ เราว่าดอยธรรมเจดีย์มองไปที่ไหนว่าหมดไม่มีอะไรเหลือเลยโอ้โหเป็นอย่างนี้เหรือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรืออย่างนี้แล้วเหรือเอาแล้วนั้นนี่ซ้ำแล้วอย่างที่เราเป็นนี่แหละ พระธรรมแท้เป็นอย่างนี้หรือพระธรรมแท้ก็คือธรรมชาติจิตกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วนั่นแหละนั่นแหละธรรมแท้เป็นอย่างนี้แล้วหรือพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้แล้วหรือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไรนี่มันเป็นแล้วนั่นแหละเป็นวาระสุดท้ายฟ้าดินถล่มมาจากนั้นมาเรื่องภพเรื่องชาติขาดสะบั้นไปประกอบกันหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจเลย เป็นในวันที่15เอาลืมแล้ว พฤษภาคม 2493 ละเป็นเวลา5 ทุ่มพอดีนั่นละ กิเลสขาดสะบั้นออกจากใจสว่างจ้าขึ้นมาเลยอัศจรรย์ตัวเองถึงขนาดพูดว่าเหือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วหรืออย่างนี้แล้วหรือ พระธรรมแท้เป็นอย่างนี้แล้วหรืออย่างนี้หรือพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้แล้วหรือ เอ๊ะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นอันหนึ่งกันเดียวกันได้อย่างไรมันเป็นแล้วนั่นแหละ แต่ก่อนความระลึกพุทโธธัมโมสังโฆจะมาพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันแต่ในขณะใหญ่นี้ผ่านออกไปแล้ว กลายเป็นว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงเป็นอันเดียวกันแล้ว ธรรมทั้งแท้จิตกับธรรมเป็นอันเดียวกันสว่างจ้าเลย นี่แหละนี่ก็อยู่วัดดอยธรรมเจดีย์แล้วก็ไม่ได้ลืมนะวันนี้จะเป็นวัดที่ สลักปักลึกในหัวใจเรามากทีเดียวไปที่ไหน ก็ต้องจ้องมาแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้มันไปไม่ได้ขึ้นข้างบนไม่ได้นะก็ไปอยู่ที่ศาลาข้างล่างแต่ก่อนไปปั๊บขึ้นเลยนะ เพราะไปชมอะไรพูดไม่ถูกเลย ชมอัศจรรย์ธรรมอัศจรรย์ของเราที่เป็นที่เช่นไร มันจะวิ่งเข้าถึงได้เลยแต่เวลานี้ขึ้นไปได้ก็อยู่มีแต่มองไปด้วยจิตเท่านั้นแหละเห็นบุญเห็นคุณวัดดอยธรรมเจดีย์ของเรา ที่เราได้ปฏิบัติมาก็อย่างนี้แหละ กับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย เวลาออกปฏิบัติทีแรกจิตมันดีดมันดิ้น มันฟัดมันเหวี่ยงกับเราเนี่ยโอ้หัวคว่ำหัวหงายไปเลยนะ ถ้าเอาไปเอามามันก็มีกำลังฟัดกันฟัดกัน ต่อไปกิเลสก็หงายเลยใช่ไหมพอกิเลสหงายฟ้ากระจ่างขึ้นมาเลย เรียกว่าฟ้าดินถล่มในสถานที่นั้น วัดดอยธรรมเจดีย์ เป็น วันที่15 พฤษภาคม 2493 นั่นแหละวัดเปิดโลกธาตุภพชาติต่างๆที่เกิดที่ตายมากี่ภพกี่ชาติตายกองกันทั้งเขาทั้งเราเฉพาะ เรื่องธรรมเรื่องความเกิดความตายความทุกข์ความทรมานในวัฏสงสารของเราเองได้ขาดสะบั้นลงไปแล้วในขณะนั้น อัศจรรย์เกินคาดเกินหมายเมื่อคืนวันนั้นไม่นอนเลยนะ แล้วพอนั่งแล้วคำหนึ่งถึงความอัศจรรย์ของธรรม พระพุทธเจ้าก็มาอยู่อันเดียวกันเสียพระธรรมก็เป็นอันเดียวกันเสียพระสงฆ์ก็เป็นอันเดียวกันเสียและไม่ปรากฏว่าเป็นสองเป็นสามเหมือนที่เราเคยคิดมาแต่ดั้งเดิมนะพอมาถึงจุดนั้นแล้ว ผางทีเดียวเท่านั้นพระพุทธเจ้าว่า ตรัสรู้อย่างนี้ละเหลืออย่างนี้ละเหลือ จากนั้นมาแล้วก็พระธรรมแท้เป็นอย่างนี้ละเหลือเป็นอย่างนี้หรือพระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้หรืออ๋อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไรนี่เป็นแล้วนั่นแหละ มันเป็นแล้วอัศจรรย์ตั้งแต่วันนั้นมา ขาดสะบัดเรื่องภพเรื่องชาติตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้ไม่ได้คิดได้ค่าว่าตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนเกิดแล้วจะไปตายที่ไหนจะขึ้นกี่ลงที่ไหนหมดปัญหาโดยประการทั้งปวงพอแล้วอยู่กับคำว่าธรรมธาตุพอแล้วอยู่กับคำว่านิพพานเที่ยงรวมอยู่นั้นหมด ไม่ต้องไปหาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่ไหนองค์ไหนก็แบบเดียวกัน องค์ไหนก็แบบเดียวกันถามหาพระเจ้าองค์ไหนองค์นั้นชื่อว่าอะไรองค์นี้ชื่อว่าไง พระนามของท่านชื่อว่าไงไม่ถาม ดูธรรมชาติที่บริสุทธิ์นี่เป็นอันเดียวกันกับเหมือนกันกับน้ำที่ตกลงมาจากฟ้าแล้วล่ะไม่ก้อนไหนก็ตามลงมาสู่น้ำมหาสมุทรแล้วเป็นน้ำมหาสมุทรอันเดียวกันหมดเลย ไม่ได้แยกแยะว่าเมฆก้อนนี้เป็นฝนมาจาก เกาะไหนดอนไหนไม่มี ลงเป็นนั่นแล้วก็เป็นมหาสมุทรอันเดียวกันหมดนี่พอผาขึ้นมหาวิมุตติมหานิพพานนี่เป็นอันเดียวกันหมด ถามที่ไหนเมฆก้อนไหนตกลงมาก็เป็นมหา สมมุติมหานิยมทีนี้เมฆก็หมายถึงธรรมก้อนไหนตกเข้ามาในหัวใจเราจากความเพียรของเราก็เป็นมหาวิมุตติมหานิพพานไปตามกันหมดนี่หมด หายสงสัย ตั้งแต่บัดนั้นมาหายสงสัยแล้ว การเกิดการตายเราจึงไม่ได้คำนึงถึงเรื่องการเกิดการตายของเราเราพูดจริงๆเปิดให้พี่น้องหลายฟังเนี่ย หมดเรื่องภพเรื่องชาติล้างป่าช้าในชาตินี้ล้างหมดเรียบร้อยไม่มีเหลือก็จะมีตั้งแต่เวลาเราตายเขาก็จะเอาศพของเราไป ไฟเผาเท่านั้นเองละส่วน <coughs> ข้อแม้อันหนึ่งนั่นก็คือว่าพินัยกรรมของเรา ได้ประกาศไว้แล้วตั้งแต่เรายังไม่ตายนี่เวลาเราตายนะบรรดาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาทางใกล้ทางไกลที่ผู้นับถือพุทธศาสนานั่นแหละเวลาเราตายนี่ต่างคนก็ต่างจะเอาสมบัติเงินทองเข้ามาอนุโมทนามันทนไม่ไหวแล้วมันก็จะต้องตายก็ต้องยอมรับ แล้วปัจจัยทั้งหลายก็มาทุ่มให้เราทุ่มให้เราศพเปรตเน่าๆนั่นแหละ พอเขาสบายหมดแล้วเราก็มีพินัยกรรมของเราอีกนี่เวลาเราตายนี่แล้วนะท่านผู้ใดที่มีศรัทธามีความเคารพเลื่อมใสต่อความตายของเราเห็นว่าพ้นไปไม่ได้แล้วสุดวิสัยแล้วก็เอาจตุปัจจัยไทยทานมาบริจาคนี่แหละทีนี้ปัจจุปัจจัยไทยทานที่มาบริจาคนี่เรามีพินัยกรรมไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาเราตาย ก็ พินัยกรรมของเรานี่บอกว่า สมบัติเงินทองเข้าของที่พี่น้องทั้งหลายมาบริจาคทานเพื่อเขาศพของเรานี้สมบัติเหล่านี้เราตั้งกรรมการรับผิดชอบไว้หมดเลย พอเสร็จเรียบร้อยแล้วจะยกเงินทองทั้งหมดนี้เอาไปซื้อทองคำ เข้าสู่คลังหลวงตัวเราเองจะเผาด้วยไฟตอนนั้นหายห่วงไปเลยลบป่าช้าความเกิดแก่เจ็บตายนี่ลบไปหมดนรกสวรรค์ชั้นไหนพรหมโลกอยู่ชั้นไหนลบหมดไม่มีเลยเหลือหากประจักษ์ในหัวใจนี่เองเหลือตั้งแต่นิพพานังปรมังสุขขัง นี่แหละเหลือเท่านั้นแหละคำว่านิพพานังคือธรรมธาตุ ธรรมธาตุจิตเป็นธรรมธาตุจิตเป็นธาตุธาตุเป็นจิตเรียกว่าเป็นธรรมธาตุแล้วหาอะไรอีกนั่น หมดโดยสิ้นเชิงนี่แหละการปฏิบัติมา ตั้งแต่เริ่มลุกคลุกคลานมาตะเกียกตะกายแทบเป็นแทบตายก็ว่า เป็นอะไรคืนวันนั้นแหละคืนที่วัดดอยธรรมเจดีย์เวลา 5 ทุ่มวันที่ 15 2493 นี่แหละที่ได้ขาดสะบั้นลงจากใจตั้งแต่บัดนั้นมาเราจึงไม่เคยลืมบุญลืมคุณของวัดดอยธรรมเจดีย์นะคุณอันนี้ฝังลึกมากทีเดียว ยังเราระลึกย้อนเราไปหาพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้ในต้นโพใหญ่ เหมือนได้ถือต้นโพเป็นคู่เคียงของพุทธศาสนาเพราะพระองค์ทรงเห็นบุญเห็นคุณของต้นโพใหญ่นั้นนี่ก็เห็นบุญเห็นคุณของธรรมกองใหญ่ ธรรมธาตุขึ้นในที่นั้น จึงไม่มีวันลืมเลยขอให้พี่น้องหลายจับเอาไว้นะ ทุกคนได้จับเอาไว้ นี่แหละการปฏิบัติศีลธรรมปฏิบัติไม่หยุดไม่ถอยได้ไม่สงสัยแหละ ตั้งแต่คำว่าตรัสรู้บรรลุธรรมเลยนี่ก็ไม่เคยได้คิดได้อ่าน เนี่ยแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเป็นยังไงองค์นั้นเป็นยังไงองค์นี้เป็นยังไงบ้านขวายบ้านกว้าไปว่าพอธรรมธาตุได้ผาขึ้นมาในหัวใจเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าเป็นองค์ไหนไม่ถาม ธรรมะ แท้เป็นอะไรไม่ถาม พุทธธรรมะสังฆะเป็นธรรมอันเดียวกันนั่น ที่นี่ก็ไม่ต้องถามใครละเป็นเดียวกันหมดไอ้บ้าก็จำเอาละเอาละวันนี้เทศจะสนีแล้ว